โอ้ คู่มันคู่ไม้ ต้องไกล กลับมาลาลับแสนเลวเพราะเลวไหล ลืมความหลังครั้งก่อน
สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมช่างเจมส์จากทางร้าน
สะท้อน
JKT นะครับมาอัปเดตรีวิวในเรื่องของปรีโมตัวรากหญ้ากันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ
ใจ สิ้น เยื่อใยพันแปร ไม่แน่
ก็ฟังแนวโชว์แนว
นอน
EDM กันไปบ้างแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาฟังแนวแสดงสดในเพลงไทยๆบ้างนะครับ
ลาบวชปวดใจ แท้
ก็
กลับไม่แน่เหมือน
รบกวนลูกค้านะครับใส่หูฟังนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะไม่ตัดความถี่อะไรออกนะครับ
ก่อน
แล้วก็จะเปิดซับด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับนะว่าเสียงจะได้ประมาณไหนยังไงนะครับผมเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ผมเปิดไม่ดังมากนะ เอาพอได้ยินนะครับ ลองฟังเรื่องของเครื่องเคาะเรื่องของนักร้องนะครับ ลองดูนะ
โอ้ คู่มันคู่ไม้ ต้องไกล กลับมาลาลับแสนเลวเพราะเลวไหล ลืมความหลังครั้งก่อนสะท้อนใจสิ้นเยื่อใยพันแปร ไม่แน่นอนนั่งทันสาลาบวชปวดใจแท้ กลับไม่แน่เหมือนนึกสึกมาก่อนทิ้งสลัดตัดอะไรเยอะไม่เอา เหมือนหลอกหลอนตัวเรา ให้เฝ้า รอวาดวิมานเอาไว้ วิไลรู้จะเคียงคู่แนบข้างสร้างเรือนหอ เหมือนจุดตายในน้ำพลันตำต่อ จะไม่ขอฝันค้างเลิกร่างไกล หนทางรักมืดมัวสลัวแล้วเขาเปลี่ยนแนวหลากฐานแต่งงานใหม่ เห็นเขายิ้มเหมือนเย้ยผ่านเลยไป น้ำตาไหลครวญคร่ำช้ำหรือดีต้องอกหักรักสลาย ต้องอกหักรักสลายไม่ทันมา หญิงคนอยากหลั่งน้ำตาเมื่อหน้านี้รอให้มนมองมัวชั่วชีวิต เหมือนชาตินี้ บาปนำ
นะครับผมก็จะประมาณนี้นะ
ช้
มีตัวนี้นะครับผมอยู่ราคา 1,990 บาทนะครับ
ำใจ
ลูกค้าท่านไหนที่สนใจติดต่อผมมาได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0849644001 นะครับ
ไป
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นะ